ที่จุฬานะครับ ปีสี่เจ็ด ตอนนั้นจุดเริ่มต้นจริงๆเข้าวงการสื่อนี่ก็คือเข้าวงการสื่อนะพูดเหมือนดาราเลยนะเข้าวงการสื่อก็เพราะว่าไปทำโครงการ Media Monitor Media Monitor เป็นโครงการศึกษาและเฝ้าระวังสื่อนะครับเพื่อสุขภาวะของสังคม เพราะฉะนั้นก็จะเป็นโครงการที่ ดูสื่อตรวจสอบสื่อนะแล้วก็เฝ้าระวังว่าเหตุการณ์ที่สื่อนำเสนอบนหน้าจอเนี่ยนะครับมีความผิดจริยธรรมหรือว่าเบี่ยงเบนไปตามมาตรฐานการผลิตรายการอะไรพวกนี้หรือเปล่าหรือว่ามีประเด็นอะไรที่เป็นอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเติบโตมาในสายวิจัยเนี่ยนะครับเกือบเกือบเจ็ดปีแล้วก็มาอยู่ที่ไทย พี บี เอส อยู่ที่ไทย พี บี เอส นี่จะรับผิดชอบพวกการผลิตแนวปฏิบัติทางจริยธรรมนะครับหรือว่าดูพวกงานศึกษาวิจัยต่างๆแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็น ชอบเขียนด้วยคอลัมนิสต์นะครับลงพวกนิตยสารพวกหนังสือพิมพ์แล้วก็เป็นคอลัมน์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานการปฏิรูปสื่อค่อนข้างมากแล้วก็เคยทำงานปฏิรูปสื่อตอนหลังปีห้าช่วงปีห้าหนึ่งห้าสองนะครับเพราะตอนนั้นมีรัฐธรรมนูญ ปฏิรูปฉบับใหม่นะครับแล้วก็ทำงานปฏิรูปสื่อตอนนั้นแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ารอบนั้นเนี่ยดูเหมือนการปฏิรูปมันทำได้ยากทีนี้รอบนี้นี่ก็เข้าไปอยู่ในชุดคณะทำงานย่อยๆอีกหลายๆชุดนะแต่ว่าไม่ไม่ปรากฏชื่อนะเพราะว่าอยากจะเป็นคนทำงานนิ่งๆเงียบๆมากกว่านะครับก็อยู่ในวงการสื่อในลักษณะที่เป็นคล้ายๆวิชาการนะอยู่อยู่กึ่งกลางระหว่างวิชาการกับวิชาชีพครับ ครับ
แล้วสรุปแล้วก็ช่วยวิเคราะห์การเอ่อสื่อของไทยอะค่ะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ครับ เอ่อ สื่อของไทยเหรอ เอาเฉพาะหนังสือพิมพ์หรือว่าเอาเฉพาะวิทยุโทรทัศน์เอาหมดเลยเหรอครับ ก็สื่อไทยถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยนะครับอันนี้สำคัญนะครับแต่ก่อนสื่อไทยเนี่ยไม่ได้ เอ่อเกิดเกิดวิชาชีพหนังสือพิมพ์ก่อนเนาะหนังสือพิมพ์เนี่ยในสมัยรัชกาลที่หกนู่นนะครับมีหนังสือพิมพ์ตั้งแต่สมัยหมอบรัดเล่นู่นแหละครับก็มีหนังสือพิมพ์มานานยาวนานนะครับแล้วก็เพิ่งมามีทีวีเนี่ยเกือบประมาณห้าสิบปีห้าสิบปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจจะบอกว่า สำคัญสำหรับการปฏิรูปเนี่ยส่วนใหญ่เวลาที่เราพูดเรื่องการปฏิรูปเนี่ยเรามุ่งเน้นไปที่การปฏิรูปที่พูดถึงสื่อโดยรวมไม่ได้แยกสาขานะเพราะฉะนั้น การปฏิรูปเนี่ยจึงพูดส่วนมากไปที่การ ทำให้สื่อเนี่ยมีจริยธรรมมากขึ้นหรือ การทำให้สื่อเนี่ยมีความรับผิดชอบต่อสังคมมีมาตรฐานทางวิชาชีพแต่สิ่งที่ไม่ค่อยพูดกันนะสิ่งที่ไม่ค่อยพูดกันก็คือการปฏิรูปสื่อในมุมของ สวัสดิการโครงสร้างรายได้ความปลอดภัยนะหรือว่าการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นปัญหาแบบนี้อยู่แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการปฏิรูปสื่อในเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่ข้อข้อที่น่าสังเกตนะครับก็คือว่ามันเป็นการปฏิรูปที่เริ่มต้นด้วยการไปพยายามแก้แก้กฎหมายนะแก้กฎหมายก่อนเช่นรัฐธรรมนูญฉบับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยก็เป็นการปฏิรูปสื่อครั้งแรกที่เป็นทางการนะเป็นทางการก็เพราะว่าเราเอาเรื่องของแนวคิดเรื่องของทรัพยากรการสื่อสารวิทยุโทรทัศน์เนี่ยนะครับที่อยู่บนฟ้าเนี่ยเราก็เขียนว่า คลื่นวิทยุเป็นสมบัติสาธารณะนะใช้เพื่อประโยชน์สาธารณะนะมาตรา สามสิบเก้า ตอนนั้นนะครับก็พูดเรื่องนี้แล้วก็ให้มีองค์กรก็คือกสกสทกับกสชเนี่ยนะครับมาเป็น regulator อันนั้นเนี่ยเป็นการปฏิรูปสื่อที่เป็นรูปธรรมมากที่สุดถามว่าทำไมถ้าเกิดว่าคุณฟังดูอ๋อปี สี่สิบ มีรัฐธรรมนูญอ๋อมีกสทชอ๋อแล้วเรียกว่าการปฏิรูปสื่อคุณยังไม่เข้าใจ concept concept ของมันอย่างแท้จริงก็คือว่าทีวีวิทยุโทรทัศน์ในเมืองไทยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยถูกครอบงำครอบครองโดยหน่วยงานรัฐ เข้าใจใช่ไหมครับเป็นของกรมประชาสัมพันธ์เป็นของกองทัพบกเป็นของอสมทเพราะฉะนั้นโทรทัศน์วิทยุที่เราดูกันทุกวันทุกวันเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนตั้งแต่ผมสมัยทีวีขาวดำเนี่ยนะครับมันเป็นของหน่วยงานรัฐทั้งหมดเพราะฉะนั้น เราเราปฏิรูปสื่อก็เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยได้มีสิทธิ์เข้าถึง สื่อสารมวลชนนั้น ถ้าสำหรับคนที่ไม่เข้าใจคือแล้วแล้วเราก็มีทีวีอยู่ดูอยู่แล้วไงนะทีวีกรมประชาสัมพันธ์กรมช่องห้ากองทัพบกพวกนี้เยอะแยะมากมายทำไมต้องปฏิรูปสื่อ ในแนวคิดเรื่องการปฏิรูปสื่อแนวคิดพื้นฐานเลยนะครับเขาพูดเรื่องของสิทธิ right R I G H T right เนี่ย มันพูดถึงว่าประชาชนเนี่ยมีสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารโดยที่เสรีนะโดยที่ไม่โดนแทรกแซงไม่โดนครอบงำจากรัฐบาลเพราะฉะนั้นก่อนปี ห้าสิบ เกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าเป็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมเช่นพฤษภาสามห้าปีรัฐบาลสามห้ารัฐบาลสมัยพลเอกสุจินดาคราประยูรนะตอนนั้นมีการปราบปรามที่ถนนราชดำเนินนะครับก็เรียกว่าม็อบมือถือ จุดที่เป็นต้นต่อการต้องปฏิรูปสื่อปีสามห้าก็คือว่า ทีวีสามห้าเจ็ดเก้าตอนนั้นยังไม่มี ไอ ที วี หรือไทย พี บี เอส เนี่ยนะครับมีฟรีทีวีห้าช่องเนี่ยแล้วก็เคเบิลทีวีก็น้อยมาก รายงานข่าวทางการเมืองรัฐประหารถูกครอบงำไปในทิศทางเดียวกับของรัฐบาลคูเดตาเพราะฉะนั้นประชาชนไม่พอใจออกมาประท้วงชุมนุมแต่ก่อนไม่มี Facebook เหมือนสมัยนี้นะเขาประท้วงชุมนุมเขาไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือ iPhone เรื่องปกตินะครับเขาม็อบมือถือไอ้โทรศัพท์มือถือแต่ก่อนเป็นรุ่นขวดกระติกน้ำอยู่เลยเออแบบใส่ดูดน้ำได้เคยเห็นป่ะเออแบบนั้นละแล้วเออมันเป็นม็อบมือถือที่ เรียกคนได้ยากเพราะฉะนั้นจุดที่เป็นรูปธรรมที่สุดก็คือว่าเขาบอก